สาวๆวง 4EVE ใครที่สวยที่สุดในสายตาคุณยาย เดี๋ยววันนี้มาดูกัน คนแรกครับ ระหว่างมายอาทิตยากับอาอายครับ ใครสวยที่สุดในสายตาคุณยาย คนไหนครับ
น้องอาอายถูกใจคุณยายสวย หน้าตาน่ารักเหมือนตุ๊กตา
อ๋อเหมือนตุ๊กตา
จ้า
คนต่อไปครับ ระหว่างอาอายกับพันธุ์ครับ
A few moments later.
น้องอาอายอยู่ในสายตาของคุณยาย น้องพันธุ์ก็สวยอีกแบบหนึ่งเหมือนคนจีน
ระหว่างอาอายกับตาออมครับ
น้องอาอายอยู่ในสายตาของคุณยาย น้องตาออมก็สวย สวยอีกแบบหนึ่ง
คนต่อไปครับ ระหว่างอาอายกับแฮนนาครับ
น้องเฮนน่าก็สวย หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักดี แต่ในสายตายายให้น้องอาอาย
แสดงว่าน้องอาอายอยู่ในสายตาคุณยาย
จ้า
อ๋อชอบน้องอาอายมากกว่า
ชอบน้องอาอายมากกว่า
อ๋อ